นานๆปีนั่งริมฝั่งเอ้ยมานาทีพระรถมีตรี ข้างเข้าใจ สำเนียงน้อง รำร้องว่าโอ้ กำบาง แต่บางในอยู่หลับหลับนะก็มาพลัดพรากไปนะโอ้แม่พวงมาไร กลุ่มนะอุรา เอ้ยตะนอมหอมระลึกจากไปเป็นคืนนะจะแล้วนะ ไม่ดีหมดหวังนะจนจะนั่งโศกาฟูมฝ่ายน้ำตา หลั่งไหลนอง
โชคยุพินสิ้นนารีทุกงกชกดีปากรำร้องว่าพักสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละล่องลอยไป
รถบางพลอยใช่น้อยใจนักมีลีเป็นยักษ์พี่จะโย จะไหน ที่เป็น มนุษย์จะมาจุดดวงใจน้องตรงกลับไป จะเถิดนาง
แม่ควรตา แม่อาสัตมีใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่วายวางหมดหนทาง จะติดตาม
ด้วยทะเล กันขวางหน้า พี่หมดนะปัญญาแม่นงกราบัวต้องกลัวจนกล้องน้ำบ่ว่าเป็นหรือกรรมเนี่ยเราจอมใจ
แม่พี่ไม่กลับ มารับหวนขอถวายชีวัน ไม่หวั่นไหว นางก็คลันจะกลั้นใจตายน่าเห็นใจไม่นงยา
รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง
ว
ก็อายเขาไม่กองกระจกเอ้ยจมูกมองเงา ตัวของเราต้องเจียมตน
จะรักให้แน่ต้องแน่วแน่นอนนะพี่จะบอกให้น้องรักจริงๆสักคนถ้ารักกับพี่ใช่ไหมไม่ดีหรือจรเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียวเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียว
เออ เมื่อนางมัดดีได้ฟื้นขึ้นมาไม่เห็นลูกยาที่ทรงห่วงใย พระเวทไม่หลอกพูดบอกความจริงลูกชายหญิงนะของเราไม่หายพี่ยกให้รามมัตสีไม่ต้องตามไปขอน้องจงได้อนุโมทนา
ฝ่ายอินองค์ทรงแจ้งเหตุว่าเกิดอาเพศภายภาคหน้าเป็นกายมาขอพระชายา เวสสันตราก็ทรงยินยอม
ฝ่ายเท่าชราพาสองกุมารผ่านกันทักสถานของทูลกระหม่อมมาทานของครูเข้ามาทูลล้อมและจับเท่าหลังทองและของเจ้ากรุงต้นชัย
ท้าวไทยสอบถามเมื่อความทวนทีเบิกเงินนี้มาทอนไทยชาลีกันหากลับมาเป็นไทย จัดงานเลี้ยงใหญ่ให้เท้าชรา
เอาเงินเอาทองนะของกิน มาแจกโชชกกินแหลกนะถาดแตกดังว่า ทั้งเงินทั้งทองพี่น้องไม่มาองค์พระราชามาเก็บเข้าวังใน
แล้วจัดขบวน แล้วจัดนะขบวนรับเวสสันดรสองบางอ่อนกันหาชาลีวิสัยพระพุทธสดีเจ้ากรุงสันชัยเสด็จออกไปรับพระเวสสันดร
องค์กษัตริย์ที่ทรงพลัดพรากพอถึงสำนักนะเศร้าสวงสะท้อนสลบสักลายนโยในดงดอนทำให้เดือดร้อนถึงเท้าอินทรา
บรรดาโลกโยกคนโลกทรพานหกกษัตริย์เปิดขึ้นมา ชวนกันกลับ กรุงพระรามปกครองไผ่ฟ้า สิ้นพระชน
วิสัง เอตรามหา ธรรมเพียรพยายามกระทำกุศลทั้งหมด10 ชาติเพื่อบาทโยพล กำเนิดอีกคน องค์พระศาสนา เมื่อองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาเรื่องมหาชาติเวสสันดรชาดกที่นิโคธาราม กรุงกบิลพัสจบก็ปริวัติกับชาติว่าอตีเตกาเลในอดีตการประชาชนในสมัยนั้นกลับชาติมาเกิดคือในสมัยนี้ ชูชกเท่ากับชาติมาเกิดก็คือพระเทวทัตนางอมิตรากับชาติมาเกิดก็คือนางจินจมานวิกาพระชาลีกับชาติมาเกิดก็คือพระราหุลพระนางกัณหากลับชาติมาเกิดคือนางอุบลวรรณา พระนางอุตดีกลับชาติมาเกิดก็คือพระนางสิริมหามายาพระเจ้ากรุงสนใจกลับชาติมาเกิดก็คือพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดา พระนางมัทรีกลับชาติมาเกิดก็คือ พระนางยโสธราปีภาประชาชนในสมัยนั้นกลับชาติมาเกิดคือพุทธบริษัทสี่และพระเจ้าเวสสันดร กลับชาติมาเกิดก็คือเจ้าชายสิทธัตถะออกบรรพชาสำเร็จเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราชาวไทยกราบไหว้จนเท่าถึงทุกวันนี้และพระองค์ก็ตรัสเทศอริยสัจสี่เกี่ยวกับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้ประชาชนและพระภิกษุได้สดับรับฟังได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จตั้งแต่โสดาบันจนถึงอรหันตผลได้ญาติโยมสาธุชนเราฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ยังไม่ดวงตาเห็นธรรมยังไม่สำเร็จพระอรหันต์แต่บุญที่เราได้สร้างในธรรมนั้นจะเป็นอนุคามินีวิสัยในฎีกามารยสูตรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าบุคคลใดใครก็ตามฟังเทศน์มหาชาติทุกปีให้จบครบทั้ง13 กัน 1,000 พระคาถาภายในวันเดียวคืนเดียวบูชาในธูปพันเทียนพันธงพันตั้งราชวัตรฉัตรธงบูชาเทพยดาท่านกล่าวว่าในรับอานิสงส์นั้นคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติตายไปแล้วไม่ตกนรกเกิดทางศาสนาพระศรีอริยเมตไตรและพระเจ้าเดชนิพพานสมบัติท่านกล่าวเอาไว้อย่างนั้นกล่าวฝากญาติฝากโยมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เทศนาปริโยสานีการสิ้นสุดยุติพระสัทธรรมเทศนาอาตมาภาพทั้งสองรูปได้กล่าวชี้แจงแสดงมาพอสมควรแก่กาลและเวลาสุดท้ายนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมาจำเพาะเจาะ